ความเคารพและความเศร้าสลดในการสูญเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กสทช.ออกแนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์ ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นการสูญเสด็จของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติไม่ใช่แค่ครอบครัวหลวงเท่านั้นที่รู้สึกเศร้าสลดแต่ประชาชนทั่วไปก็ร่วมรู้สึกเสียใจและเคารพอย่างลึกซึ้งด้วยเหตุนี้สำนักงานคณะกรรมการการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ได้ออกแนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์เพื่อแสดงความเคารพและความเศร้าสลดต่อพระองค์ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความซับซ้อนมากกว่าที่คิดแต่ทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับ ฮับเรื่องนี้มากขนาดนี้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปการออกแนวทางนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การปรับโทนสีหรือการแต่งกายของผู้ประกาศข่าวแต่ยังเกี่ยวข้องกับการปรับระดับความเหมาะสมของรายการที่ออกอากาศในแต่ละช่วงเวลาเช่นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการที่ออกอากาศควรเป็นรายการที่มีระดับความเหมาะสมสำหรับปฐมวัย ปะสำหรับเด็ก ดัก รายการทั่วไป ทอ และสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป น สิบสาม โดยควรหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่มีลักษณะตลกเฮฮาความรุนแรงเรื่องทางเพศหรือการใช้ถ้อยคำหยาบคายซึ่งเป็นการแสดงความเข่า และความเศร้าสลดอย่างลึกซึ้งต่อพระองค์ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งการปรับโทนสีของรายการและองค์ประกอบฉากไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงความเศร้าแต่ยังเป็นการช่วยให้ประชาชนรู้สึกสบายใจและสามารถร่วมแสดงความเคารพได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้ยังมีการกำหนดให้ผู้ประกาศข่าวแต่งกายโทนสีดำขาวเน้นสีดำและทรงผมสุภาพเรียบร้อยเพื่อให้เป็นไปตามประเพณีและความเหมาะสมในช่วงเวลานี้ คำถามที่น่าสนใจคือการออกแนวทางนี้จะส่งผลต่อรายการโทรทัศน์และผู้ชมอย่างไร จะมีการปรับเปลี่ยนในเนื้อหาและรูปแบบของรายการอย่างไรและสำคัญกว่านั้นการออกแนวทางนี้จะช่วยให้ประชาชนรู้สึกเคารพและเศร้าสลดต่อพระองค์ได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ การที่กสทช.ออกแนวทางนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเคารพ และความเศร้าสลดต่อบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติและเป็นการช่วยให้ประชาชนร่วมแสดงความเคารพได้อย่างเหมาะสมแต่ผลลัพธ์จริงจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูจากการปฏิบัติจริงในอนาคต